ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่ๆชาวสระบุรีทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับปรีชาเจริญทรัพย์ เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะพาพี่ๆมารับชมนะครับ งาน ขุดโคกหนองนาโมเดลนะครับ หน้างานตรงนี้นะครับอยู่ที่อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรีนะครับ กับพื้นที่ 10 ไร่นะครับ หน้างานตรงนี้เราลงงานอยู่ที่ประมาณ 3 วันแล้วนะครับ วันแรกเราก็ทำการตีบ่อนะครับ ตีแบบของบ่อน้ำนะครับ แล้วก็ ปรับแต่งพื้นที่นะครับ แล้วก็ทำการตีแบบนะครับ วันต่อมาเราก็ทำการขุดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวันที่3นะครับ ความคืบหน้าของงานตอนนี้ก็อยู่ประมาณสัก 10 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ก็จะมีรายการขุด บ่อน้ำโมเดลนะครับ บ่อน้ำโมเดลของเรานะครับ ก็คือเป็นบ่อน้ำรูปหยินหยางนะครับ นี่นะครับ เป็นบ่อน้ำรูปหยินหยางนะครับ ก็ถือว่าเป็นบ่อน้ำที่เป็นสิริมงคลเลยนะครับ เกี่ยวกับ การสื่อถึงในเรื่องของพลังนะครับ หยินหยางเนี่ยนะครับ ก็จะสื่อ ถึงเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาตินะครับ สีดำเนี่ยก็ถือว่าเป็น สีของพระจันทร์นะครับ สีของพระจันทร์นะครับ เป็นที่ยอมรับนะครับ เป็น สิ่งดีๆนะครับ ที่ยอมรับของผู้คนนะครับ ในส่วนของสีขาวก็เหมือนว่าเป็นแสงสว่างนะครับ เปรียบเทียบก็จะ เป็นดวงอาทิตย์นะครับ เป็นดวงอาทิตย์นะครับ นี่นะก็ ถือว่าเป็นบ่อน้ำโมเดลที่กำลังมาแรงเลยนะครับ เป็นบ่อน้ำที่ สวยแล้วก็สื่อความหมายได้ดีนะครับ ก็สามารถที่จะ เก็บเป็นแนวทางแล้วก็การออกแบบพื้นที่ของพี่ๆได้นะครับสำหรับ พี่ๆท่านไหนที่ชอบในส่วนของบ่อโมเดลรูปยินหยางนะครับ เนี่ยนะครับรถขุดของเรานะครับเป็นรถขุดโคมัสุนะฮะ PC 210นะครับ ตอนนี้นะฮะเราทำการขุด บ่อน้ำโมเดลในส่วนของพื้นที่ข้างหลังนะครับ เนี่ยนะครับพื้นที่ข้างหลังก็จะเป็นพื้นที่แคบนะครับเดี๋ยวผมจะมีแบบให้ดูนะครับ พื้นที่แคบตรงนี้นะครับเราก็ ทำการขุดเป็นบ่อน้ำโมเดลนะครับส่งฟรีฟอร์มนะครับเพื่อจะนำดินขึ้นมาทำเป็นคันล้อมยกระดับพื้นที่สูงขึ้นนะครับ เจ้าของที่ต้องการที่จะปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่างนะครับ ปลูกป่า3อย่างปลูกผลไม้หรือว่าเป็นโรงเรือนก็ได้นะครับในส่วนของพื้นที่ข้างหลังตรงนี้นะครับ โดยการขุดตรงไหนเราก็ถมตรงนั้นเลยนะครับ นี่นะครับบ่อน้ำโมเดลของเราก็จะขุดเป็นคดเว้านะครับคดเคี้ยวไปมามีอ้วนมีผอมมีเล็กมีลึกแล้วก็มีตื้นนะครับตัวนี้จะทำให้ดูเป็นธรรมชาติแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้เราด้วยนะครับ เนี่ยนะครับมีตะพักด้วยกันอยู่ที่1 2 3นะครับเป็นตัวลึกที่สุดนะครับ ความลึกตอนนี้อยู่ที่ประมาณ เมตร50นะครับแล้วก็2เมตร 3เมตร50ก็ประมาณ4เมตรถึง5เมตรนะครับก็ถือว่า จนสุดถึงก้นแหลมๆนะฮะก้นแหลมก็อยู่ที่ประมาณเมตร30นะครับโดยประมาณเมตรกว่าๆนะครับก็จะ ไล่ระดับลงไปนะครับ ที่บ่อน้ำตรงนี้ขุดได้ไม่ลึกมากเพราะว่า ประมาณ5เมตรเนี่ยเพราะว่า พื้นที่บ่อแคบนะฮะมันก็จะบีบลงมาบีบลงมาเรื่อยๆนะครับ นี่นะฮะแล้วเราก็ต้องไล่เป็นชั้นด้วยนะครับเพื่อจะลดการพังทลายของดินนะครับ เนี่ยนะฮะ มาชมในส่วนของดินนะครับที่เราขุดตอนนี้คือใช้ปีกนะครับตัวนี้ ในการขุดบ่อน้ำนะครับทำไมเราถึงใช้ตัวนี้นะครับเพราะว่า ดูนะฮะก็คือเราขุดเสร็จแล้วจะดูสวยงามเลยนะครับ เพราะว่าดินตรงนี้เป็นดินเหนียวนะครับ ดินเหนียวมากๆเลยนะครับ เวลาฝนตกลงมาจะเหนียวนะครับแล้วก็เวลาเจอน้ำเนี่ยจะไม่พังทลายง่ายนะครับสังเกตได้ว่าเนี่ยนะฮะพอฝนตกลงมานะครับ ดินจะเหนียวติดรองเท้าผมเลยนะครับผมไม่ได้ ใส่รองเท้านะตอนนี้พอดีมันฝนตกมาตอนเช้าๆแล้วก็ทำให้เหนียว นะครับอันนี้คือดินเหนียว เวลาเราขับรถหรือว่าเราเดินเนี่ยมันจะลื่นหรือว่าจะติดกับรองเท้าตัวนี้เป็นดินเหนียวนะครับสังเกตได้ง่ายๆนะครับเมื่อเวลาเอาน้ำไป รดนะครับหรือเอาไปโดนนะครับ ข้อดีของดินเหนียวก็คือการที่เราขุดบ่อยังไงก็จะอยู่อย่างนั้นเลยนะครับ แล้วก็เป็นดินที่เหมาะกับการปลูก ต้นไม้ยืนต้นด้วยนะครับ เพราะว่าต้นไม้ยืนต้นเนี่ยจะชอบในส่วนของดินเหนียวนะครับ เพราะว่า จะทำให้ต้นไม้เนี่ยไม่ล้มง่ายนะฮะ สังเกตได้เลยว่านะครับ ถ้าเป็นดินทรายนะฮะต้นไม้จะชอบล้มตอนฤดูเก็บเกี่ยวหรือว่าหน้าฝนนะครับ เพราะว่า เวลาดินทรายเจอน้ำแช่เข้าไปเนี่ยทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยเจอลมหน่อยก็จะล้มนะฮะแต่ถ้าเป็นตรงไหนเป็นดินเหนียวนะครับ ดินเหนียวเนี่ย ถึงแช่น้ำหรือว่าโดนพายุแรงๆต้นไม้ก็จะไม่ล้มนะครับ อันนี้คือเป็นข้อดีของดินเหนียวนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเก็บน้ำได้ด้วยนะครับ สามารถที่จะนำไปทำเป็นพื้นที่โคก แล้วก็อัดบดให้แน่นนะครับ เป็นพื้นที่ปลูกสร้างบ้านนะครับ ในส่วนของหน้าดินนะครับ เราก็จะ ทำการขุดแยกไว้ก่อนนะครับ เนี่ยหน้าดินนะ เราจะเปิดชั้นแรกก่อนประมาณเมตร50นะครับ เมตรกว่าๆขึ้นมาทำคันล้อมที่แยกหน้าดินไว้ แล้วในส่วนของดินเหนียวเนี่ยเราก็ลำเลียงขึ้นไปทำเป็น พื้นที่โคกนะครับ หรือว่าเป็นพื้นที่ไว้ข้างล่างนะครับ เพื่อจะ เป็นการรักษาหน้าดินเนาะนะครับ เอาหน้าดินเหนียวไว้ข้างล่าง แล้วก็เอาหน้าดินไว้ข้างบนคืนนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับโคกหนองนาโมเดลพื้นที่10ไร่นะครับ อยู่ที่ อำเภอหนองแคนะครับ จังหวัดสระบุรีนะครับ วันนี้ผมไม่ได้เดินทั่วถึงนะ เพราะว่าดินเหนียวมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวพี่ๆไปรับชมมุมบนจากโดรนแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับ ที่สนใจนะครับ ที่จะปรึกษานะครับ งานขุดออกแบบนะครับ ก็สามารถที่จะ ติดต่อสอบถามกับผมได้นะครับปรีชาเจริญทรัพย์ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 082-751-1163 นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็จะขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณกับการติดตามรับชมนะครับผม สวัสดีครับ